หลวงตาเจ้าค่ะของของคุณแม่ตันฝากมาถวายหนึ่งพันบาทเจ้าค่ะ
ฮะ
คุณยายตันเจ้าค่ะ ฝากมาถวายหนึ่งพันเจ้าค่ะ หลวงตาเจ้าค่ะและอันนี้ของ มาจากพิจิตรเจ้าค่ะ
ฮะ
มาจากพิจิตร ทองคำเท่าไหร่ ทองคำสี่บาทเจ้าค่ะ แล้วเงิน เงินอีกหนึ่งพันเจ้าค่ะมาจากพิจิตรทับค้อ
ของใคร
จากพิจิตรค่ะ
เหรอ
อำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรเจ้าค่ะ
อำเภออะไร
อำเภอทับค้อ
โอ้ทับคอจังหวัดพิจิตร
เจ้าค่ะ จังหวัดพิจิตรหลวงปู่
เอานี่มาถวายเลย
ค่ะของหลวงพ่อจันทากับ
ฟัง
ปู่อ่ำ
นะ
ของหลวงพ่อจันทามาด้วยเจ้าค่ะ
หลวงพ่ออะไร
หลวงหลวงพ่อจันทากับหลวงปู่อ่ำนะคะ
โอ้โอ้ จันทา หลวงปู่อ่ำ
เจ้าค่ะ
เออนะเข้าใจ เราเคยไป ไปเทศที่นั่น
เจ้าค่ะ
เทศที่วัดท่านจันทา
เจ้าค่ะ แล้วก็
ท่านอ่ำดูเข้าไปเฉยดูไม่ได้เทศนะ
เทศอยู่เหมือนกัน
หรือเทศอยู่เหรอ
เทศอยู่เจ้าค่ะ
เออ
ไปค้างคืนด้วย
ส่วนจันจันทานี่ไปค้างที่นั่นด้วย
เจ้าค่ะ
เทศที่นั่นด้วย
ค่ะ
ไปหาท่านอ่ำนี่ดู ไม่ได้ค้างนะเหรอ
ค้าง
ค้างอยู่เหรอ
ค้างเจ้าค่ะมันเป็นป่า
เหรอ
ค้างเจ้าค่ะมันเป็นป่า
มันจำไม่ได้นะ
ค้างเจ้าค่ะ
มีอะไรบ้าง ครูสุรี หมอ สุชยา ยอดทหารนาง สาลินีนางสาวโสภณา มณีเรืองลูกศิษย์ หลวงปู่จันทา หลวงปู่อ่ำ วัดป่าเขาน้อยจังหวัดพิจิตร ถวายทองคำหนัก สี่บาท และเงิน จำนวนหนึ่งพันบาทแด่หลวงตา ขอที่ส่วนกุศล ให้แก่แม่ปาน ยายหลิม ตาปลื้ม ยอดทหารผอ.วรเวช ดิษอะไร
ดิสอน
ดิสอนเนี่ยดิสอน และนางลิขิต มณีเรือง ท่านถวายอะไรไม่รู้นะเนี่ยให้
ถวายทองคำสี่บาท
โอ้
แล้วก็เงินหนึ่งเงินหนึ่งพัน
สี่บาท เราเออเออเออนี่ทองคำน้ำหนักสี่บาทใช่ เออ ก็ได้เยอะนี่ทองคำเรา
ถูก
นี่ก็สี่บาทของเล่นเมื่อไร ทองคำน้ำหนักสี่บาทบ้านนี้นะ เราจะไม่ได้ปิดปากนะ ทองคำ ลงมา กระทั่งถึงน้ำไหลซึมไม่ได้ปิดปากนะให้ซึมเข้าเรื่อยๆทองคำดอลลาร์อะไร เรียกว่าเปิดไว้ตลอด เพราะเห็นคลังหลวงเราบกพร่องมากทีเดียว แล้วเพราะทองคำมีบกพร่องมากในคลังหลวง จึงได้อุตส่าห์พยายามตลอดมา ยังสุดท้ายอย่างว่า ทองคำประเภทน้ำไหลซึมไม่มีให้ไหลซึมเข้าไปอยู่ตลอด ได้เดี๋ยวนี้ทองคำเรา ที่ได้เข้าคลังหลวงแล้วรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่น
ห้าร้อยห้าห้าสิบ
ห้าร้อยสามสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
เออ
เมื่อวานได้อีกหนึ่งกิโล
เออ
ของเดิมห้าร้อยสี่สิบเก้า
ทองคำ เออทองคำที่เราได้ในการช่วยชาติคราวนี้ เข้าสู่คลังหลวงเรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ห้าร้อยห้าสิบกิโลครับ
เออน้ำหนักทองคำที่เข้าสู่คลังหลวงคราวนี้จากพี่น้องชาวไทยเราทั้งประเทศ ได้ทองคำหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ห้าสิบกิโล
สามสิบกิโล
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลครับ
เออ
ห้าสิบ
ได้ทองคำเข้าสู่คลังหลวงหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย
ร้อยห้าร้อยห้าสิบกิโล
ห้าร้อยห้าสิบกิโลนั่น ทองคำของเล่นเมื่อไหร่ กว่าจะได้เป็นกิโลหนึ่งเท่า แต่ฟ้าดินถล่มนั่นนะ กว่าจะได้ทองคำหนึ่งกิโลนี่ฟาดซะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเห็นไหมเก่งไหม เมืองไทยเราเก่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย ห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยห้าสิบกิโลครับ
เออ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบกิโล ทองคำที่เข้าคลังหลวง คราวช่วยชาติคราวนี้นะ ทองคำสำคัญมาก ก็นับว่าได้มากอยู่ หนึ่งหมื่นกิโลหนึ่งพันกิโล ห้าร้อยกิโลห้าสิบกิโลนี่ เป็นทองน้ำหนักของทองคำทั้งนั้นนะที่เข้าสู่คลังหลวง ส่วนดอลลาร์นี้ ได้เพียง สิบล้านสองแสนกว่า ที่เข้าคลังหลวงเรียบร้อยแล้วนะ นอกนั้น จากนั้นแล้วจะไม่เข้าเราก็บอกเอง จะไม่ได้เข้า เพราะเงินไทยเราไม่พอที่จะช่วยชาติไทยของเราเอง ต้องไปดึงเอาดอลลาร์มาช่วย สุดท้ายดอลลาร์ก็เลยไม่ได้เข้าคลังหลวงละ ตามเงินไทย ช่วยชาติตัวเอง
ตาครับนักเรียนมาทำบุญ
ฮะ
นักเรียนอุดรอุดรพิษ ชั้นม หกทับหนึ่งทับสอง ทั้งหญิงทั้งชายเจ็ดสิบสามคน
ฮะเจ็ดสิบสามคน
นะรวมทั้งหญิงทั้งชายเจ็ดสิบสามคนครูสามคน มาทำบุญกับหลวงตา สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาท
อะไร
สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาท
ถวายปัจจัยด้วยเหรอ
นี่ฮะปัจจัยด้วยฮะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาท
เออ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสามบาท ตอนนี้วันที่สี่ วันที่ห้า
เสาครับ
แล้ววันที่หกนี่ก็ พระจะมาจำนวนจำนวนมากนะ
ครับ
วันที่หกใช่ไหม
ครับใช่ครับ
พระ จะมาจำนวนมาก วันที่หก น่าจะเป็นตอนบ่ายโมงมั้งฮะ
บ่ายโมงครับ
ที่พระจะมากจริงก็ตอน ท่านจะเริ่มจะเที่ยงบ่ายโมง ส่วนมากท่านจะฉันจังหัน
ทำไมไปลืมไว้นั่นได้ไง
แล้วท่านจะมา
เข้าไปจะหาใคร เข้าไปหาใครไปลืมไว้แล้ว
บางรายที่อาจจะมาฉันจังหันที่นี่
อ้าวแล้วไปลืมข้างในไม่ใช่เหรอ
ด้วยก็ได้ แต่มีจำนวนน้อย ที่ฉันเสร็จแล้วค่อยมานะมาก
เอาเยอะยิดจำผิด
มันถือเป็นขนบประเพณีไงเห็นไหม
ที่ยอมรับ ครับ
ถือขนบประเพณีไงวันที่หกเนี่ยเราลืมไปนะ ท่านจะคุณ
ก็ วัดท่านเจ้าคุณวัดโพขอไว้หลายปีมาแล้วหลวงตาก็ อนุญาตเลยเอาทุกปีเลย
เออ ท่านคุณพระโคง ท่านขอพระพาลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ ในวันนี้ วันแรมแปดค่ำใช่ไหม
ครับ
เออแรมแปดค่ำ หลังจากเข้าพรรษามาแล้วก็ วันแรมแปดค่ำของทุกปี ท่านมา บางปีเราก็ลืม นู่น ไปนอนอยู่วัด ป่าหนองแสงหลวงตาบัว จนกระทั่ง ถึงบ่ายโมง ถึงเลยรู้ได้ ว่าท่านเจ้าคุณพาลูกศิษย์ลูกหามามาเอ๊ะทำไงมันสายแล้ว สายเกินการแล้วเลยไม่มา เราก็ขอขอโทษท่าน เพราะเราลืมจริงๆเราอยู่วัด วัดหนองแสง จนจนจะถึงเวลาเทศ ถึงเราลืมได้โอ้ถึงจะมาก็ไม่ทัน เอาแล้วช่างเถอะวะ เราขอโทษกันเอามา ก็ไม่มีใจจนามันลืมจริงนะ ผมว่าหลายปีมาแล้วแหละ รู้ตั้งแต่หลวงตาบัวยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
เอาไปตั้งแต่หลวงตาบัวเสียไปแล้วเราก็ไม่ไปนะ วัดวัดหนองแสง ตอนหลวงตาบัวยังอยู่ยังไปมาหาสู่กันตลอด พอท่านเสียไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ไป วันนี้วันเสาร์คนก็มาก วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็มาก ถึงวันที่หกนี่จะมากนะ วันที่หกซึ่งเป็นวันพระทั้งหลาย จะมารวมกันที่ศาลาใหญ่วัดป่าบางจาก มารวมธรรมะอะไร มา ฟังอ่านฟังธรรมหาคารวะ ที่ท่านเจ้าคุณท่านขอให้เป็นอย่างนั้น
หนึ่งปีเหรอ
เออเออทองคำ
ถวาย ถวายหนึ่งบาท
เออ ช่วยชาติคราวนี้รู้สึกว่า ได้ขนสมบัติเข้าคลังหลวงเยอะอยู่นะ ที่ชาติไทยเราจะเริ่มเป็นเริ่มจมปีห้าร้อยสี่สิบ ในปีห้าร้อยสี่สิบ
เอาวางเลย
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ถามนี่ ถามให้ดีๆให้ยาคู
ซบเซาไปหมด
สวยๆหน่อย
หัวบุกคนหัวสัตว์หัว
อ้าว
จ่อลงไป
เคยกินไหม
มันใช้แรงความล่มจมจนเราจะเสื่อนใจ
สวยป่ะ
นี่ออกปากร้องโก้เลย ว่าเอาจะช่วยว่าเต็มกำลังนั่นแหละว่าตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งป่านนี้นะช่วยตลอดมา ก็ค่อยฟื้นฟูขึ้นมา อย่างทองคำแต่ก่อนก็ไม่เคยได้ นี่ก็ได้ตั้งเท่าไหร่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบกิโลครับ
นั่น ทองคำตั้งแต่ช่วยชาติคราวนี้ก็ได้ตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกิโลนู่น มันของเล่นเมื่อไหร่วะ มันดอลลาร์ได้สิบล้านสองแสนกว่า ส่วนเงินไทยกระจายทั่วประเทศ เงินไทย ดอลลาร์ไม่เข้าคลังหลวงแต่ไปกับเงินไทย ช่วยทั้งประเทศกระจายไปหมดเลย
นี่นักเรียนมาจากพิษณุโลก
อืม เออพิษณุโลกเลย ช่วยตาเท่าไหร่ตาด้วยพิษณุโลกมากกว่าเพื่อนนะ พิษณุโลกช่วยตามากกว่าเพื่อนนะ
เดี๋ยวงัดงัดตำ
ลองอ่านดูที่
ครับงัดตำรามาดู
ตาคราวนี้มันเป็น อะไร หนึ่งร้อยล้านขึ้นไปนะ ตารอบหมดเลย ลองอ่านดูที่
ครับ
ลองอ่านดู ตาตามากมากอยู่นะตา เอาลองอ่านที่
พิษณุโลกนะฮะ พิษณุโลกเก้าล้านห้าหมื่นบาท
ตา
ครับเฉพาะตาอย่างเดียว
เออ
เก้าล้านห้าหมื่นบาท
เก้าล้านห้าหมื่นบาทพิษณุโลกนะ นี่หลายจังหวัดเนี่ยเอาว่าอ่านเอาอ่านไปดูที่นะตา
อ่านทุกจังหวัดเลยละครับ
เออเอาอ่านไปดูที่มันอ่านย่อๆย่อจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เอาว่าไป มันอะไรกันก็ไม่รู้ อ๋อ
รายชื่อโรงพยาบาลที่ได้รับเมตตา เฉพาะเครื่องมือตา เป็นสิบเจ็ดโรงพยาบาล
นั่นน่ะฟังที่นะ ว่าไปที่
หนึ่ง โรงพยาบาลอุดรธานี ยี่สิบล้านบาท สอง ศูนย์ปิ่นปัวและรักษาสุขภาพตา นครเวียงจันทร์ประเทศลาว สามสิบล้านบาท
เออเอาว่าไป
สาม โรงพยาบาลบุรีรัมย์ หกล้านบาท สี่ โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ แปดล้านหนึ่งแสนบาท
เออ เอาว่า
ห้า โรงศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น หกล้านแปดแสนบาท
เออ
หก โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เก้าล้านห้าหมื่นบาท
นอน
เจ็ด โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ สี่ล้านสามแสนบาท แปด โรงพยาบาลจังหวัดเลย เก้าล้านหกหมื่นบาท
เออ
เก้า โรงพยาบาลหนองบัวลำพู สองล้านห้าแสนบาท
เออ
สิบ โรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่น อาจารย์โลจังหวัดสกลนคร ห้าล้านห้าแสนสองหมื่นบาท
เออ
สิบเอ็ด โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม อุดรธานี สามล้าน เก้าแสนสองหมื่นบาท
อืม
สิบสอง โรงพยาบาลหาดใหญ่ เก้าล้านบาท สิบสาม โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ หกล้านบาท สิบสี่ โรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรี สองล้านสองแสนบาท
อ่า
สิบห้า โรงพยาบาลสมเด็จ พระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งล้านแปดแสนบาท
อ่า
สิบหก โรงพยาบาลจังหวัดนครปฐม สองล้านห้าแสนบาท สิบเจ็ด โรงพยาบาลสัตว์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
เออ
รวม สิบเจ็ด โรงพยาบาล เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาท
นั่นละหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านฟังสิล่ะ อย่างตาแล้วนะ มันถึงหนึ่งร้อยกว่า แล้วก็จ่ายไป เรื่องอื่นๆรวมกันแล้วโหนับไม่ได้ก็ออกหมดเลย ออกช่วยโลกทั้งหมด นี่เราพูดเฉพาะตานั่นเนี่ยที่ว่านี่เป็นตา ไม่น้อยนะ เรียกว่าหมดเราเราแบงนี่เลยนะ เราไม่มีกรรมแม้บาทเดียวไม่เอา เราตั้งหน้าตั้งตาช่วยโลกจริงๆมีเท่าไหร่ออกหมดออกหมดออกตลอดเวลาเลย อย่างนี้แหละช่วยไปจน เต็มความสามารถของเราก็รู้สึกจะเป็นวาสนา หรือว่าวาสนาครั้งสุดท้ายก็ได้ไม่ผิด อืม เพราะมันแน่อยู่ในหัวใจนี้แล้ว สันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นผลงานของตนโดยลำดับ จนกระทั่งสันทิฏฐิโกสุดท้ายนั่น มันพระพุทธเจ้าก็ สันทิฏฐิโก เป็นพระองค์แล้วไม่ต้องถามใคร สาวกทั้งหลายตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นสันทิฏฐิโกจากผลงานของตนโดยลำดับเช่นเดียวกัน อันนี้ผลงานของเราที่ปฏิบัติมาแทบเป็นแทบตาย ก็ว่าสุดท้ายแล้วว่า ผลงานนี้สำเร็จทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าพูดถึงเรื่องภายในจิตใจหมดทางต้องติแล้วหมดทุกอย่างเลย แต่กิริยาท่าทางภายนอกนั้น มันมีทุกแบบพวกปากเรานี่เรามีฝ่ามือเดียวเราตีปากไม่พอ จูงหมาไปก็ก็ว่าท่านหลวงตาจูงหมาจูงอะไรก็ว่าจูงอะไรก็ว่าไปหมดอันนี้แหละปากมันปากปากเปาะปากบอล พูด ก็ว่าไปอย่างนั้นน่ะเข้าใจไหมเราก็จูงเราไป ไปนี่กิริยาภายนอกเข้าใจไหม มันอยู่ในสนามแห่งการตำหนิติชมโลกธรรมแปดอยู่ในกิริยาเหล่านี้ทั้งนั้นแหละ ส่วนจิตใจผ่านหมดพูดให้ฟังชัดเจน เราไม่มีอะไรที่จะข้องแล้วในจิต ในวาระนี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราช่วยโลกจึงช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากนี้แล้วก็ดีดผึงไปเลย ไม่กลับบอกว่าไม่กลับก็ไม่กลับ เพราะประจักษ์มันขาดกันอยู่คนละฝั่ง ฝั่งวัฏวนฝั่งวิวัฏจักรวิวัฏธรรม ฝั่งวัฏวนคือหมุนกันตลอด ฝั่งวิวัฏวิวัฏธรรมนี้ หมุนกลับไม่ต้องมาอีกแล้วนั่น สองฝั่งเป็นคนละฝั่งขาดกันแล้วเชื่อมกันไม่ได้เลยนั่น นี่แหละพูดจากสันทิฏฐิโกที่ปฏิบัติมามากน้อย เราก็ได้ช่วยโลกเต็มกำลังเราเรียกว่าเราไม่เอาอะไรก็บอกว่าแบเลยไม่เอา ทุกอย่างไม่เอาทั้งนั้นแหละ ออกหมดได้มากได้น้อย ตามแต่จะเห็นต้องควรที่จะช่วยเหลือได้มากน้อยเพียงไร ตามเหตุผลและความจำเป็น ที่จะช่วยเหลือที่นั่นมากที่นี่น้อยใครจะมาว่าเราลำเอียงไม่ได้ เราถือเหตุผลความจำเป็นเป็นสำคัญ เหตุผลคือความจำเป็นไปยังไงไงควรจะมากจะน้อยก็ลงตามนั้นตามนั้นตามนั้นจนหมดจนหมดตลอดมา เราไม่มีเงินติดเนื้อติดตัวเราละออกตลอดอย่างนี้ละ เพื่อช่วยพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็บอกว่าเป็นวาระสุดท้ายด้วยพูดอย่างเป็นหนึ่งไม่มีสองอยู่ด้วยนะ อืมเป็นวาระสุดท้ายของเราไปแล้วจะกลับไม่กลับมาอยู่แล้ววะ อืมเพราะว่าอย่างนั้นให้ชัดเจนเลย แต่กิริยาท่าทางอยู่ในสนามแห่งโลกธรรมแปด เราเอา เอาจริงเอาจังกับมันไม่ได้ทิ้งไว้นี่เลยเอาโลกธรรมแปดทางไหนจะเข้าทางไหนให้เข้าเลยบอกส่วนกิริยาอาการเข้าใจไหมใครจะตำหนิติชมอะไรเอาว่ามาเลย กิริยาอันนี้เป็นเป็นสนามโลกธรรมไม่ให้เข้ามาแต่ส่วนธรรมชาติอันหนึ่งเข้าไม่ได้ผ่านแล้วนั่น พากันเข้าใจ โลกธรรมมันจะอยู่ในวิสัยของโลกด้วยกัน ส่วนนอกจากโลกธรรมแล้วเลยโลกไปแล้ว ไม่มีอะไรที่จะ เอื้อมถึงละพูดง่ายๆแม้ตัวเราเองเราก็ไม่เคยได้มีข้อใดที่ตำหนิจิตใจของเราว่าบกพร่องตรงไหนหมดโดยสิ้นเชิง มีหมายถึงใจล้วนๆโลกนี้เป็นโลกศูนย์เปล่าว่างเปล่าไปหมดเลย จิต หมดทุกสิ่งแล้วก็เรียกว่าหมดสมมุติสมมุติทั้งมวลก็ศูนย์ไปหมดจากจิตจิตคลายออกหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆนั่นแหละท่านว่าสุญญโตโลกัง โลกเป็นของศูนย์เปล่าศูนย์ออกจากหัวใจหมด มีอะไรก็มีอยู่ตามสภาพของเขาแต่ไม่เข้ามาผ่านหัวใจ ท่านเรียกว่าโลกนี้ศูนย์หมดศูนย์จากหัวใจนั่น พากันจำเอาไว้นะ การปฏิบัติธรรมในชาตินี้เราก็ได้ทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยของเรา จนกระทั่งหมดที่ต้องติ ในการบำเพ็ญธรรมเข้าสู่ใจเอาจนกระทั่งใจกับธรรมเป็นอันเดียวกัน หมดทางต้องติหมดทุกอย่างภายในหัวใจไม่มีแต่กิริยานี่เป็นสนามของโลกธรรม แล้วแต่ใครจะตำหนิติเตียนไปแบบใดภูมิใดมันเป็นไปตามความสำคัญมั่นหมายและปากของคนต่างหากนะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นสนาม ที่ลงของโลกธรรม ส่วนอันหนึ่งนั้นเข้าไม่ถึงแล้วนะ พากันจำเอาไว้ กิริยาอาการนี้เหมือนโลกทั่วไปใครจะติก็ได้ใครจะชมก็ได้ กิริยาอาการอย่างนี้แต่ธรรมชาติดีกันหนึ่งเหนือไปแล้ว ติตำหนิ ติเตียนไม่ไม่มีความหมายนั่น พากันจำมันนะ เอาละวันนี้เท่านั้นเราให้พรนะ แปดโมงสิบห้านาที ให้พรละนี่ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สาเพปุเรโตสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละที่นี่เท่านั้นนะ เรียกนี่แปดโมงกว่าแล้วนะอ่า วันที่วันที่ วันนี้วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกเราพระจะเต็มหมดเลย ที่ศาลาใหญ่ ตั้งแต่ เริ่มเที่ยงไปละพระจะมาเต็มเพราะฉัน อะไร ทางหันหรือเพลก็แล้วแต่พระวัดบ้านเอาแน่ไม่ได้ เริ่มเที่ยงมาเอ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 า เอา มาจากไหน เออ
โอ้ย
เอาละไปละ แปดโมงครึ่งแล้ว